สวัสดีครับผม พบกับเอ็ดเขี้ยวสิงห์อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งโทรเข้ามาครับว่ามีพระเข้า นะครับ แถวศาลายานะครับ พุทธมณฑลนะครับ โทรมาปลุกเลยผมนอนแล้วด้วยนะครับ ผมเข้านอนแล้วนะครับ เราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันที่ศาลายาครับ น่าจะหลายองค์อยู่นะ โอเค งั้นเราไปกันครับ นี่เราก็มาถึงพุทธมณฑลสายสี่แล้วนะครับ ตอนนี้สี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะครับ ออกจากบ้านมา สามทุ่มสี่สิบนาทีนะ ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ นี่ครับ เราถึงศาลายาพุทธมณฑลสายสี่แล้วครับ นี่ นี่ครับ เราก็เหลืออีกประมาณ สามนาทีเราก็จะถึงแล้วนะประมาณสองโลกว่าดูโคตรมืดเลย Oh no! สองโลกว่า นะครับ แต่มืดมากนะ แถวๆนี้นะ ไม่รู้ที่ไหนนะ บอกไม่ถูก แต่เราลุยกันต่อครับ นี่ครับ เราก็มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มสามสิบเก้านะครับ ฝนตกมาตลอดทางเลย นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ ตอนนี้ยัง เอ่อไม่ได้ขออนุญาตไปด้วยคงไม่ถ่ายให้เห็นหน้ากันนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตน้องเขาไว้นะ เดี๋ยวเราเดินลงไปครับ ถ่ายแบบเลี่ยงๆหน่อย ไปครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านน้องชายคนหนึ่งแล้วนะครับ น้องชายผมเป็นคนหนึ่งนะ ที่เขาจะเอาพระมาให้เราดูนะ เราจบราคากันไปแล้วนะครับ เรานั่งดูพระกันเป็นหลายหลายนาทีละ พอตอนนี้ก็ห้าทุ่มฝ่าแล้วนะครับอ่ะพี่จักรซูมมาดูหน่อย ลงมาดูลงมาดูครับ นี่ครับ ก็จะมีหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ เป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ นี่เป็นพระที่ไม่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะ หลวงปู่มรณภาพปีสองพันห้าร้อยนะครับ จะมีทั้งหมด อ่า สิบเจ็ดองค์นะครับ ก็จะมีบล็อกทองคำบล็อกสายฝนบล็อกจุดนะครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดองค์ แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตา มหาเสน่ห์นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพี นี่ครับวัดประดู่ชิมพีนะ ในกล้องนี่อาจจะซูม ได้ไม่เท่าไหร่นะครับดูให้ดูไกลๆก็ได้ นะครับเป็นจิ๋วนะครับ นะครับนี่ครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับมหาเสน่ห์ นะครับทั้งหมดเนี่ยผมคุยกับน้องไว้แล้วจริงน้องเขา อยากได้ สองแสนสอง นะครับแต่ว่าผมดูหน้าพระแล้วก็ราคาณปัจจุบันครับมันไปไม่ค่อยถึง นะครับผมก็เลยขอน้องต่อที่สองแสนบาท นะครับแล้วน้องเขายินดีที่จะให้ผมนะครับ นะครับสองแสนบาทนี่พระก็สวยนะสวยเลยเป็นพระแบบว่าไม่ไม่โดนเขาเรียกว่าพระไม่เคยถูกมือเลยนะผมส่องไปแล้วนะครับของปีสามสามหลวงพ่อรุ่งเดี๋ยวเราให้ดูสักองค์หนึ่ง นี่ครับ อย่างนี้อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับ จะมีทั้งหมดสามบล็อกนะบล็อกทองคำบล็อกสายฝนแล้วก็บล็อกจุดราคาก็ ลดหลั่นกันตามความนิยมของบล็อกพระนะครับนะนี่นะครับสามสามนะครับ นี่ครับหลังจากหลวงปู่รุ่งมรณภาพไปแล้วสามสิบสามปีนะ ราคายังเป็นหมื่นเลยนะนี่พระไม่ทันหลวงปู่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับวันนี้สิบเจ็ดองค์นะครับสิบเจ็ดองค์นะครับพี่จักรสุมาเนี่ยนะ นะครับก็เดี๋ยวให้น้องเขานับเงินนะครับนะวันนี้ผมเราก็เตรียมเงินมาละนี่ครับเตรียมเงินมานะครับ เตรียมมาเผื่อไว้ก่อนอันนี้หนึ่งแสนบาทนะครับอันนี้ไม่รู้นับหรือไม่นับนะ
อ่าไม่ต้องนับหรอกพี่
โอเคก็อันนี้เดี๋ยวก็อีกแสนหนึ่งนี่ผมนับหนึ่ง
เชื่อใจ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้ก็หนึ่งแสนบาทก็รวมเป็นสองแสนบาทนะครับสองแสนบาท
ครับ ครับ
นะครับก็ วันนี้ ก็ห้าทุ่มฝ่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็ทางน้องก็รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปของ เอ็กซ์ คิว สิง นะครับว่าเราจะได้อะไรกัน ต่อนะครับว่าวัดไหนรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันต่อใน อี พี หน้าครับ งั้นผมลาก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ